มงลงส่องดาราสาวน้องเกล แต่งชุดไทยซ้อมหนักมาก การันตีกระทงไม่คว่ำ ใจละลายไปหมดแล้วล่ะค่ะ ดูดาราสาวแอบิเกล บ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์สิคะ ตื่นมาแต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มตั้งแต่ไก่โห่ เตรียมตัวไปลอยกระทงคืนนี้แบบสุดๆ ดูจากอินเนอร์แล้วก็คือนางนพมาศมงลงมากค่ะ ส่องดูก็คือมีการซ้อมลอยกันตั้งแต่เช้ากันเลยทีเดียว ทั้งซ้อมถือซ้อมไหว้ ซ้อมปล่อย ท่าเป๊ะทุกองศา ขอบอกเลยค่ะว่าซ้อมหนักขนาดนี้ ปีนี้กระทงไม่คว่ำแน่นอนค่ะ
อ่า คนไทยกำลังรอดูว่ากระทงน้องเกล
น่ารักน่าเอ็นดูอะไรเบอร์นี้ ใครเห็นนั้นก็ต้องหลงไปหมดแล้วล่ะค่ะน้องเกล และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ